สวัสดีครับ let's go ไปมหาลัยกันเถอะ ไปกัน เดี๋ยวสายแล้ว ทุกคนครับตอนนี้เราถึงมหาลัยแล้วนะ กำลัง รอเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเรียนละ จริงตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนแล้วแหละแต่ว่า รอเพื่อนแป๊บนึง คนอื่นเหมือนจะขึ้นไปหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเงียบมากเลยอะ แต่เรายังไม่เห็นวี่แววของเพื่อนเลยนะครับ นี่ก็คณะมนุษย์ คณะเราก็อยู่ตรงนี้โคไซ เดี๋ยวเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเรียนกัน นี่ครับเราถึงแล้วเรากำลังต่อแถวลิฟต์ เรามาถึงห้องเรียนแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็กำลัง present กันอยู่ แล้วก็ เราจะ present กลุ่มไหนสักกลุ่ม
นี้นะครับ น้องอเล็กก็ present เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เลิกเรียนแล้วครับเมื่อกี้เราเรียนวิชาอะไรนะ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
วันนี้เราเรียนวิชา Intro to อะไร
เราเรียนอะไรนะ
เราเรียน เมื่อกี้เราเรียนวิชาอะไรวะ Intro to อะไรวะ
Intro to Mass Communication
ไม่ใช่ Mass Com มันของอาจารย์
อ๋อ Intro to Media Study นะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ใช้ได้อยู่นะ
Media Study
เรากำลังจะไป
อ๋ออันนี้ลงน้ำ
โรงเย็นนะครับโรงเย็นที่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่โรงเย็นหมายถึงโรงอาหารครับไม่ใช่แบบ โรงเย็นนะ
ไม่ใช่โรงศพนะฮะ
ใช่ครับ ทีละจังก็เซ่แซง
เงียบๆอายคนเฮ้ย
อ๋ออายคนนะ ก็มีเพลงไหนยินไหม โอ้โหทำไมผมเป็นอย่างนั้นนะ ลมแรงมากเลยครับ
เขาเตรียม open house
ใช่ พรุ่งนี้มหาลัยเรามี open house นะครับทุกคน แต่กว่าคลิปนี้จะ on ก็น่าจะผ่าน open house ไปนานแล้วเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารแล้วนะครับคนเยอะมากเลย เราจะไปสั่งข้าว เราจะกินข้าว กินอะไรอ่ะร้านนี้เหรอกินร้านนี้ก็ได้ป่ะ นี่เราจะกินไก่อบนะครับ ข้าวไก่อบ นี่เราก็ได้ข้าวมาแล้วนะครับแล้วก็โอวัลติน ผมรอนานมากเลยกว่าจะได้ เพราะคนมันเยอะมากนะครับ งั้นก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย
A few moments later.
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะฮะ
กินเสร็จแล้วนะครับ ใช่ ก็กินอิ่มแล้ว กินหมดเกลี้ยงเลย
โอ้โหฮะ
เดี๋ยวไปเก็บจานกัน
ปกติไม่เคยเก็บนะ
เก็บทุกรอบครับ
เย้
ตอนนี้เพื่อนๆกำลัง present งานอยู่นะครับ กลุ่มต่อไปน่าจะ
โอเคครับ เพิ่มเติมนิดนึงของ texture นะในมุมที่เพื่อนอาจจะยังตกหล่นไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเสริมให้ก็คือ
เป็นกลุ่มผมแล้ว
ตัวละครของ
เลิกเรียนแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปถามคะแนนสอบที่อาจารย์ก่อน
ว่าจะได้ศูนย์หรือเปล่า
แต่ผมตกอยู่แล้ว อันนี้แน่นอน เรามาถึงที่ซ้อมเต้นแล้วนะครับ แล้วก็ รอเรียนเต้น ตอนทุ่มครึ่งอีก15 นาที ก็ เดี๋ยวจะปรับคีย์เพลงอะไรให้เรียบร้อย จะได้มาซ้อมร้องกับจีสั่ง สูงมาก อุ้ย ตอนนี้พวกเราเรียนเต้นกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวเปียก เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อของที่เซเว่นกัน Let's go ไปกันเถอะ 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 เดี๋ยวเรากลับห้องกัน ก็วันนี้เป็นวันที่เราพาดูมหาลัยไปบ้างนิดนึง แล้วก็ วันนี้เด็กเรียน2วิชานะครับ ก็เรียนทั้งวันเลย แล้วก็มาซ้อมต่อ ก็เป็น อีกหนึ่งวันที่ ยุ่งๆ เพราะว่าเรียนทั้งวันนะครับ
ทรงผมปัดข้างใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ต้องชอบนะฮะอะไรเนี่ย
สอบก็สอบใครไม่สอบ สอบ <laughs> นายนาเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากครับ
ดูจากสภาพนะครับ
เปียกไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> เต้นเร็วมาก โอเค